ครับ สวัสดีครับ โอเค ก็อันนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการหมักสาหร่ายหมักปุ๋ยไว้แล้วนะครับ หมักปุ๋ยไว้แล้วกล้องเข้ามาดูครับ หลังจากที่เราหมักไว้ ชั่วข้ามคืนนะครับ หมักทิ้งไว้ข้ามคืน เสร็จปุ๊บขั้นตอนนี้นะครับ เราจะยังไม่สามารถที่จะเอาไปเทใส่สาหร่ายได้เลยนะครับ เทใส่สาหร่ายยังไม่ได้ เราจะต้องมาทำการกรองแบบไหน กรองแบบนี้ครับ ก็คือ เราอันนี้ที่ฟาร์มเราใช้ผ้าขาวบางนะครับ เราใช้ผ้าขาวบางก็คือเราจะกรองลำออกนะครับ กรองในส่วนที่เป็นลำส่วนนี้ทิ้งไปไม่เอานะครับ ส่วนนี้ทิ้งไปที่เราต้องการคือน้ำปุ๋ยเพียวๆเลย นะครับ น้ำปุ๋ยเพียวๆเลย ในขั้นตอนนี้เราจะใช้น้ำปุ๋ยเพียวๆเลย แล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้เลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็จะเหลือแต่ น้ำปุ๋ยเพียวๆโอเค ทีนี้ พอเราได้น้ำปุ๋ยเสร็จปุ๊บนี่ครับ ขั้นตอนในการขยายปลูก นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ การปลูกครั้งนี้ของผมคือเราจะใช้ ภาชนะที่เป็นกะละมังจุน้ำได้100 ลิตรนะครับ จุน้ำได้100 ลิตร ก็คือเราก็จะมาเตรียมน้ำไว้นะครับ น้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเปล่าให้เต็ม100 ลิตรนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเราเติมปุ๋ยเข้าไปเติมหัวเชื้อเข้าไป ก็คำว่าหัวเชื้อของเราเนี่ยก็คือต้นพันธุ์นะครับจำไว้เลยนะครับ การปลูกสาหร่ายคลอเรลล่านะครับ มันไม่ใช่น้ำเขียวหรือน้ำตะไคร่จากตามข้างทางนะครับ อันนี้จะต้องเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ เป็นสายพันธุ์สาหร่ายคลอเรลล่าที่เราจะต้องนำสายพันธุ์ที่ถูกต้องมาทำการขยายพันธุ์นะครับ มาทำการขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้น เราไปมโนกันว่า น้ำเลี้ยงปลาดุกบ่อเลี้ยง อะไรที่ว่าเลี้ยงสัตว์ไปแล้วแล้วพอทิ้งไว้แล้วมันจะกลายเป็นน้ำเขียว แบบนั้นไม่ใช่สาหร่ายคลอเรลล่านะครับ ไม่ใช่สาหร่ายคลอเรลล่า มันจะไม่สามารถลูกไรจะไม่สามารถที่จะเอามาทำการกินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาต้นพันธุ์นะครับ หาต้นพันธุ์ของสาหร่ายคลอเรลล่า พอเราได้ต้นพันธุ์มาปุ๊บ เราเตรียมภาชนะเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งให้มันเท่าๆกัน โอเค อันนี้ก็คือหัวเชื้อที่ยังเป็นหัวเชื้อต้นพันธุ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ กระจายนะครับ ก็คือเนี่ยการใส่หัวเชื้อเนี่ยมีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อย แต่โดยอัตราเฉลี่ยแล้วเพื่อความอย่างมือใหม่เนี่ยถ้าว่าทำ20 ลิตรเนี่ยควรจะใช้สาหร่ายคลอเรลล่าเนี่ยประมาณ1 ลิตรนะครับ ที่ว่า เหมือนว่าเราสั่งซื้อเขามาอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้เรา1ลิตรเนี่ยก็คือกำลังเบสิกกำลังดีในการขยายต่อเชื้อน้ำ20 ลิตรแต่พอมาเป็น100 ลิตรแล้วเนี่ยแล้วเรามีต้นพันธุ์ที่เยอะแล้วเนี่ย เราใส่เยอะมันก็ดีครับมันก็จะเร็ว กับการก็เรียกว่าการขยายตัว นะครับ เราไม่จำเป็นต้องฟิกว่า มีแล้วต้องหาอะไรมาตวงให้มันเป็น นี้เราก็จะใส่โดยประมาณ5 ลิตร10 ลิตรนะครับโดยประมาณ ใส่ไป อันนี้ ก็เปิดน้ำล้นนะครับ โอเค อันนี้น้ำไม่เต็มเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำให้เต็มนะครับเอา ส่วนน้ำเนี่ย ของเราทางฟาร์มเราใช้น้ำประปานะครับไม่จำเป็นต้องพักไม่จำเป็นต้องอะไรนะครับในการปลูกสาหร่ายคลอเรลล่าเราสามารถใช้ได้เลยนะครับเสร็จแล้ว เวลาน้ำปุ๋ยเนี่ยเราทำมาได้ปริมาณไหนเราก็ใช้ปริมาณนั้นนั่นหมายความว่าเราก็จะมาเฉลี่ยแบ่งให้มันเท่าๆกัน ในโซนที่เราจะปลูกนะครับอันนี้เดี๋ยวใส่ไปก่อน3ขันนะครับ เพื่อความเข้มข้นที่กระจายเท่ากันนะครับ นี้ก็ใส่ไป ไปใส่อันนู้นอีก3ขันนะครับ ทีนี้ยังเหลือก็มาแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ คือ ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องเท่าๆกันเป๊ะๆก็คือเราเอาที่ได้นะครับ แต่โดยปริมาณเฉลี่ยให้มันแบบ balance กันนี่คือขั้นตอนในการปลูกสาหร่ายคลอเรลล่านะครับ จบจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีรอบของการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ดูอีกทีแต่นี้เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อเนื่องไปเลยเรื่องการที่จะเอาไปใช้นะครับจะเอาไปใช้อันนี้เราได้ครบรอบของการใช้แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมผ่าใช้ยังไงสังเกตยังไง โอเคครับนี่ถ้าในกรณีที่เราจะนำไปใช้ อันนี้เราจะเคลียร์นะครับทำกันให้เห็นทำกันให้สดๆเลยว่าอันนี้ไม่มีลูกไรแล้วนะครับเราก็จะทำการ ตักทิ้งไป ก็คือถ้า หลายๆคนถามว่าในกรณีอย่างนี้เอา สาหร่ายคลอเรลล่ามาเติมเพื่อให้มันบูมกลับขึ้นมาเลยได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้เนื่องจากน้ำที่อัดแน่นไปด้วยลูกไรแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าลูกไรเต็มบ่อแล้วและเราทำการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยให้ สรุปสภาวะเลยว่าน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะสกปรกสูงแล้วนะครับมันอาจจะมีแอมโมเนียมากเกินไปขี้ของลูกไรของ หนอนดงหนอนแดงอะไรเนี่ยมีมากมายนั่นหมายความว่าผมเคยทำการลองแล้วก็คือเอาสาหร่ายคลอเรลล่าเนี่ยอัดเติมเข้าไปเลยเพื่อให้ลูกไรบูมกลับขึ้นมาไม่บูมครับเราจะเสียสาหร่ายคลอเรลล่าเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเททิ้งทำใหม่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะเททิ้งแล้วทำใหม่ให้ดู เลยนะครับ พอเราจะงานเททิ้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเช็คว่าน้ำเขียวเราหรือสาหร่ายคลอเรลล่าเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนเราทำแบบนี้ครับ เราตักขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปใช้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการที่ว่าเราจะเสียสาหร่ายคลอเรลล่ามากเกินไปเรา test ก่อน2ถังนะครับ test ก่อน เราใส่นี้ไปถามว่า ในการผ่าน้ำเปล่าเนี่ยจำเป็นไหม ในรูปแบบที่ เราจะผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้แต่ผมเคยทำการทดลองแล้วนะครับว่าถ้าเราใส่น้ำเขียวลงไปปริมาณที่น้อยนิดโดยที่ไม่เติมน้ำเปล่าเนี่ยพื้นที่น้ำมันน้อย นะครับพอพื้นที่น้ำมันน้อยลองนึกถึงสภาพว่าถ้าสิ่งมีชีวิตนับล้านตัวอยู่ในพื้นที่ที่ แออัดคับแคบเนี่ยมันจะเขาเรียกว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบแออัดนะครับมันจะส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ที่แออัดเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะเทสน้ำเขียวเนี่ยเราจะใส่น้ำเปล่าเนี่ยใส่เท่าไหนก็ได้เดี๋ยวผมไปตักน้ำเปล่ามาเติมให้ดูเลย อันนี้เราใส่เราใส่นี่แค่ถังเดียวน้ำเขียว1ถังเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับใส่แค่ถังเดียวหรือจะใส่น้ำเปล่า3น้ำเปล่า4เลยก็ได้เพราะอันเนี้ยน้ำเนี่ยมันจุน้ำได้100 ลิตรอยู่แล้วนะครับมันบรรจุน้ำได้100 ลิตรอยู่แล้วแต่ในกรณีนี้ถ้าเราจะเทสว่าน้ำเขียวเรามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนเราอาจจะใส่น้ำเปล่าไปพอดีพอดีก่อนก็ได้เดี๋ยวเราปล่อยหัวเชื้อ ผมไปเอาที่ตักหัวเชื้อแป๊บครับ นี่เดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูนะครับว่าปริมาณน้ำในเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีอยู่น้อยนิดนะครับมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับมีอยู่แค่นิดเดียวโอเคเสร็จแล้วในกรณีในจุดตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปซีเรียสเราก็ตักหัวเชื้อเลยถามว่าปล่อยหัวเชื้อได้มากน้อยแค่ไหน ก็ถ้าอย่างว่าเราเคยทำทุกทีนะครับ เราใส่หัวเชื้อไปสักนิดนึงนะครับอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้เพื่อ อันนี้เราจะได้เอาไปใช้นะครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับหัวเชื้อ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะมาติดตามผลให้ดูแล้วก็จะอัดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับว่าคุณภาพน้ำเขียวชุดนี้เป็นยังไงมีผลดีผลเสียกับลูกไรยังไงนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เราก็จะทำให้ดูให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าวิธีการปลูกยังไงนะครับวิธีการผ่าลูกไรเอาลูกไรเอาสาหร่ายคลอเรลล่ามาใช้กับ ลูกไรเนี่ยใช้ยังไงนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่าสาหร่ายคลอเรลล่า1ถังน้ำเปล่าต้อง1ถังสาหร่ายคลอเรลล่า2ถังน้ำเปล่าต้อง2ถังเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ fix ตรงนี้มันไม่มีกฎตายตัวนะครับเพราะว่าสาหร่ายคลอเรลล่าที่เราปลูกเนี่ยเราไม่สามารถจะระบุได้เลยว่าในถังหนึ่งที่เราตักมามีกี่ล้านต้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้ดุลพินิจในการปล่อยลูกไรแค่ชั่วข้ามคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะมา ให้ดูว่าผลของข้ามคืนนี้ ผ่านไปแล้วแค่ชั่วข้ามคืนเนี่ย ผลของสาหร่ายคลอเรลล่าเรามีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนพรุ่งนี้รู้กันครับ โอเค